สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง Asphy Xia อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase Serve Jet นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป อัปเดตครั้งใหญ่ของเซิร์ฟ test เนาะ ก็จะเข้าเซิร์ฟจีนอย่างแน่นอนนะครับ เป็น buff ทีมหนูเนาะ แล้วก็ nerf ทีมหนูด้วย <laughs> nerf เยอะอยู่นะ ก็ในส่วนแรกเลยเนาะ ตอนที่เราอยู่ในช่วงลาดตระเวนเนี่ยช่วงลาดตระเวนคืออะไร คือช่วงที่เราเป็นหนูหุ่นยนต์เนาะช่วงนั้นชีต EXP จะเพิ่มเป็น 5 ก้อนนะครับ จาก 3 ก้อนเนาะ ก็เดี๋ยวดูตามคลิปที่ผมเล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้ถ้าไม่อยากฟังที่ผมพูดนะ ก็แล้วก็อย่างที่2เนาะ หนูหุ่นยนต์สามารถเลือกหยิบอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ชีตเนาะ คือหยิบน้ำยาอะไรก็ได้นะครับ ในช่วงลาดตระเวนเนาะแต่หยิบได้แค่ชิ้นเดียวนะ พอเราหยิบเสร็จปุ๊บแล้วหมดช่วงลาดตระเวนอ่ะ ของที่เราหยิบไปเนี่ยมันจะไปอยู่ในมือเราในห้องลาดตระเวนห้องลาดตระเวนคืออะไรก็คือห้องที่เราเกิดตอนแรกเลยเนาะนั่นแหละเราจะได้ของไป1ชิ้นเนาะ และหลังจากที่ ยังไงอะเราเก็บชีสมากกว่าเค้ก EXP อะมากกว่า3ก้อนเนาะ EXP ที่เราได้มันจะลดลงนะครับแมวก็ด้วยเนาะเพราะว่าใน ครั้งนี้แมวสามารถกิน EXP ได้เนาะ แต่แมวก็เหมือนกันนะครับถ้ากินมากกว่า3ก้อน EXP ที่แมวได้ก็จะลดลงเนาะ แมวกิน EXP ก็ได้ EXP ครึ่งหนึ่งนะ ส่วนหนูก็เก็บได้ปกติเนาะเวลาแมวกินจะมีแอนิเมชันด้วยนะ แล้วก็ถ้าแมวเจอหนูหุ่นยนต์นะครับแมวจะได้รับเป็น buff พิเศษเนาะก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นอยู่บนหัวนะครับ แมวจะวิ่งเร็วเหมือนนมเนาะแล้วก็ได้ buff เหมือนกินเค้กนะ ก็จะเป็น buff คู่ไอ้2อย่างนี้เนาะคู่กันนะ ถ้าเจอหนูหุ่นยนต์นะในระยะนะถึงจะไม่ได้อยู่ในหน้าจอก็ตามก็จะวิ่งเร็วนะแค่อยู่ในระยะนะ ถ้าไม่เห็นก็ แบบไม่ได้อยู่ในระยะแล้ว buff นี้ก็จะหายไปนะ จะเพิ่มขึ้นมาอีกทีก็เจอหนูหุ่นยนต์นะ แล้วก็อย่างต่อไปเลยเนาะ ก็ เมื่อช่วงลาดตระเวนสิ้นสุดลงนะมันจะมีประกาศบอกเลเวลทั้ง2ฝ่ายเนาะว่า ฝ่ายใดได้เลเวลอะไรนะครับ ก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะสำหรับ buff nerf อย่างแรกเลยเนาะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ แมวสามารถพัง หนูหุ่นยนต์ได้เหมือนเดิมเนาะแต่แค่ว่า EXP ที่ได้มันจะน้อยกว่ากินเค้ก EXP เนาะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของ buff แล้วก็ nerf อีกแล้วนะ ก็คือ ใน โหมดปกติเนี่ยแล้วก็โหมด rank เนี่ย ถ้า หนูเริ่มเกมใช่ไหม3 นาทีแรกเนี่ย มันจะลดความเร็วในการดันชีสลงนะครับ เป็นเวลา3 นาทีเนาะหลังจาก3 นาทีไปแล้วจะมีประกาศขึ้นบนหน้าจอนะครับเป็นประกาศบอกว่าชีสได้ทำการเพิ่มความเร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ พอมันมีประกาศปุ๊บจากที่เราดันชีสช้าใช่ไหมมันก็จะเป็นการดันชีสแบบ เร็วนะเป็นการดันชีสที่มันเร็วกว่าตัวละครนะก็คือยังไงอะ ถ้าตัวละครเราดันชีส6ใช่ไหมถ้ามันมีประกาศนี้ขึ้นเมื่อไหร่ตัวละครเราจะดันชีสเป็น8ทันทีเลยนะ แล้วก็ถ้ามีหนูโดนผูกอยู่บนจรวดนะครับ หนูทุกคนจะดันชีสช้าลงนะครับ 10% นะ จนกว่าหนูตัวนั้นจะออกมาจากจรวดนะ แล้วก็ ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่รอบๆนะครับที่ไม่ใช่การ โดนจับอยู่บนจรวดนะครับหรือโดนจับอยู่บนมือแมวเนาะ แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงไปโดน เหยียบกับดักเนี่ยเพื่อนคนนั้นจะ หลุดออกจากกับดักไวขึ้นกว่าปกตินะ อัปเดตก็ประมาณนี้เลยเนาะมันจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ไอมากกว่านี้เนี่ยมันยัง ไม่มั่นใจนะว่ามันจะไอ้นี่หรือเปล่านั้นผมก็มาในส่วนของ skin เลยเนาะ skin ที่จะมาในพฤหัสหน้านะครับเป็น2 skin นี้เนาะเป็น skin Steampunk Jerry Cowboy เนาะแล้วก็ Steampunk Tom Cowboy เนาะ ก็2 skin นี้เนาะ skin แรกเป็น skin คริสต์มาสเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะสำหรับ skin แรก ต่อไปก็เป็นในส่วนของ skill ที่2ของ Sydney นะครับเป็น ช่อดอกไม้เนาะ ก็ในส่วนเลเวลแรกนะครับ Sydney จะทำการโยนช่อดอกไม้ไปนะครับถ้าโดนปาโดนเพื่อนนะครับเพื่อนจะได้รับเป็นเลือดเนาะ เป็นเลือดนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากเนาะแล้วมันถ้ามันโดนเพื่อนปุ๊บช่อดอกไม้จะทำการเด้งไปหาเพื่อนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ใน3คนเนาะคือใกล้ที่สุดนะครับ พอเด้งไปโดนอีกคนนึงปุ๊บถ้าอีกคนนึงไม่ได้หลบอะไรนะถ้าไปโดนอีกคนนึงมันก็จะเด้งไปหาอีกคนนึงนะครับเป็นการเด้ง3ครั้งเนาะ ถ้าเด้งครบทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับแค่ว่าคนที่โดนช่อดอกไม้เด้งไปโดนเนี่ยจะได้เลือดแค่นั้นเนาะ แล้วก็คนที่โดนช่อดอกไม้เด้งไปโดนครั้งแรกนะครับ จะได้รับ ผลของ Kiss of Love นะครับเป็น ผลของ skill นี้นะครับ พอได้ไปปุ๊บทั้งสองฝ่ายจะได้ปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนาะจะเป็นปุ่ม teleport นะครับ ทั้งปุ่มสองคนนี้เนาะ ปุ่มนี้มันสามารถ teleport ไปหาอีกฝ่ายได้เนาะ ทั้งสองคนเลยเนาะ ในระยะของจูบนะครับ ถ้า skill ที่ 1 หลุดไปเมื่อไหร่เนาะ skill ที่ 2 จะทำการยกเลิกในทันทีเลยเนาะก็คือจะสามารถ teleport ได้เฉพาะในโซนของจูบเท่านั้นนะครับ ก็ ตอน teleport ไปนะครับ มันจะเป็นการ teleport แบบทาร่าเนาะแบบตอนปลายเชือกแล้วก็พุ่งไปเนาะมันจะเป็นการแบบนั้นเลยเนาะพุ่งไปหาอีกคนนึงนะครับ ทั้งสองฝั่งสามารถพุ่งหากันได้เนาะ ตอนพุ่งจะเป็นอมตะนะครับ แต่ต้องพุ่งให้ถูกจังหวะเนาะเพราะว่าระยะมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้า คนแรกที่โดนผลของ Kiss of Love เนี่ย แล้วเราไปปาช่อดอกไม้ให้อีกคนหนึ่งเนี่ย คนที่โดนปาช่อดอกไม้ใส่จะได้รับผลของ Kiss of Love อันใหม่เนาะ แล้วก็คนเก่าจะโดนล้างผลของจูบนี้ไปเนาะ แล้วก็คนเก่าจะได้รับ buff พิเศษนะครับ เป็น buff teleport เนาะ จะสามารถ teleport หา Sydney ได้1ครั้งนะครับ teleport จากจุดไหนไปก็ได้นะครับ ถึงจะไม่มีผลของจูบก็ตามเนาะ แล้วก็คนที่ได้รับจูบใหม่ก็จะได้เป็นผล buff เป็นการ teleport เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ ในส่วนของเลเวล1ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ในการปาช่อดอกไม้เนี่ยมันจะ อย่าปาที่สูงมากเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ปาไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าปาแบบปาขึ้นฟ้าเนาะ มันจะล่อนลงเลยเนาะ เพราะว่ามันแบบเหมือนเรดาร์ของ ตัวนี้เนาะ เจอรี่นักสืบเนาะ มันเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าปาไม่โดนใครมันก็จะทะลุลงไปเลยเนาะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของเลเวลที่2ครับ เป็นเลเวลที่ทำให้ Sydney เก่งขึ้นมามากๆเลยเนาะ ก็ถ้าเราปาช่อดอกไม้โดนเพื่อนที่กำลังใช้ skill อยู่นะครับ เพื่อนคนนั้นจะได้รับเป็นการลด cooldown skill นั้นลงนะครับ อย่างมากเลยเนาะ ก็แทบจะ reset cooldown skill ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราปาโดนคนที่ยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะครับ แบบ กำลังเดินปกติหรือดันชิดแบบปกติเนี่ยจะได้รับเป็นแค่ เพิ่มเลือดนิดหน่อยเนาะ แต่ถ้าเพื่อนคนนั้นกำลังใช้ skill ในจังหวะที่เราปาช่อดอกไม้ไปโดนพอดีเนี่ย ก็ตามที่บอกเลยเนาะ ก็ได้เป็น buff ลด cooldown นะ แล้วก็คนที่โดนจูบอยู่แต่แรกเนาะเราไม่จำเป็นต้อง ปาช่อดอกไม้ไปโดนเพื่อนคนที่โดนจูบแต่แรกก็ได้เนาะ เพียงแค่เพื่อนที่โดนจูบแต่แรกเนี่ย teleport มาหาเราเนาะ หรือเรา teleport ไปหาเขานะครับ ทั้งสองฝ่ายจะได้เป็นลด cooldown skill เนาะ เป็นการ reset cooldown skill ไปเลยนะครับ เป็นการ reset cooldown skill อาวุธนะครับ อาวุธก็คืออะไร อาวุธก็คือ skill ที่2นะครับ ของทุกตัวละครเนาะ แล้วก็เราจะได้รับเป็นเลือดกลับคืนมาด้วยเนาะ ก็คือเราจะได้เลือดเต็มเลยนะครับ สำหรับตัวเรานะ แค่ตัวเราตัวเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลเวลที่3นะครับเป็นการลด cooldown skill นะครับจาก 25 วิเหลือ 15 วินะครับทั้ง3เลเวลก็จะอยู่ที่เวลแรกนะครับ 25 วิเนาะเวลที่2ก็จะอยู่ที่ 25 วิเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลที่3จะอยู่ที่ 15 วินะครับ ก็โดยรวมก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับการ์ดที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น การ์ดเซตนี้เลยนะครับใบแรกก็ทำการแบบช่วยเพื่อนแล้วได้เกาะเนาะทั้ง2ฝ่ายนะครับแล้วก็ใบที่2ก็เป็น เลื่อนเหล็กเนาะแล้วก็ใบที่3ก็คือ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไรได้นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าถ้าเราโดนจับอยู่เนี่ยเพื่อน ทุกคนจะได้รับวิ่ง buff วิ่งเร็วเนาะ 8% ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็การ์ดช่วยฉันด้วยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราจากลากันไปด้วยเสียงเพลงประกอบใหม่ของเกมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
I just can't let you know.